สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาคือเก่าครับ ตอนนี้แม่หวานกับน้าจันกำลังหว่านปุ๋ยนะครับ โอ้ย มีแต่ฮอยหมาขุดตัวนี้ แดดบ่มีพี่น้อง ลมเย็นๆ นะครับ บรรยากาศครึ้มๆ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ครับ นะครับ ของอีแม่คู่ใดนี่ คู่ใดนี่ของเจ้า คู่นี้บ่ ปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยนี่หว่านมั่วซั่วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทั่วนะครับ เอา ทางพี้บ่ทันมีหยังอยู่
จำบ่ได้แล้ว หม่องหว่านมันนี่มื้อเช้า
<laughs> นี่ ให้ข่อยหว่านบ่
โอ้ย
เอา
สิบ่พอปุ๋ย
<laughs> นั่น ซอยก็บ่ให้ซอย นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ งามแล้วก็ต้องหว่านเด้เนาะข้าว งามแล้วก็ต้องหว่านคือเก่า <coughs> โอ้ย ทางพุ้นก็เสียงหมอลำตึมๆ อยู่พี่น้อง ใกล้ๆ กัน เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่ พี่น้องบ้านดู่ พี่น้อง ข้าวงามอีหลีเด้นี่ แฮงหว่านใส่แฮงแต่สิงามตื่ม คือสิขึ้นพวดๆๆๆ กันเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปเอาตักปุ๋ยใหม่ก่อนครับพี่น้อง ตักมาไว้รอแม่กับน้า เอาไว้หั่นเด้อ สิไปตักมาให้ แล้วแล้วก็ไปถวายน้ำหลวงพ่ออยู่ในวัด พาพี่น้องไปเบิ่งทางในนำว่าเป็นจั่งใด มื้อนั้นถ่ายให้เบิ่งแต่ทางนอก จ้า ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ สองคู่ หม่องนี้บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง เพราะว่าคันแทขาด คันแทขาดลงไปนี่นะครับ นี่ คันแทขาดลงไปนี่ ข้าวมันก็เลยโดนพัดนะครับ เดินต่อครับพี่น้อง ถึงแล้วครับ ฮอดแล้วพี่น้อง คราวเดียวหนึ่ง มื้อเช้านี่หว่านไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่น้อง ตอนนี้ตอนบ่ายนะครับ หว่านอีกรอบนะครับ บ่ทันทั่ว ยังบ่แล้วครับ อยู่แผนกตักปุ๋ยเด้อมื้อนี้ แผนกตักปุ๋ย <laughs> อยู่แผนกหิ้วปุ๋ยนะครับวันนี้ กังฟู ไป จะแม่นจะไปหว่านปุ๋ย เดี๋ยวถือคุไปลัดอีกก่อนพี่น้อง ถือคุไปลัดพุ้นก่อนครับ
โอ้ หนาแฮงหม่องนี้เขา
นาก็หว่านหน่อยแม่นบ่
เดี๋ยวบ่สอดเลยค่ะ
ข้าวงามแฮง มันไหลมาแต่ทางงานพุ้น คันแทขาด มากองกันอยู่นี่
ไหลมาแน่เที่ยวพุ้น
โอ้ย <laughs> คือว่าจั่งซั้น บ่แล้วง่ายดอก จำบ่ได้ว่าซั่น จำหม่องเจ้าของหว่านบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย มาเมื่อยลัด <laughs> โอ้ย งามหลายพี่น้อง งามหลาย งามหลาย สะออน สะออนข้าวปีนี้นะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศหว่านปุ๋ยมาฝากพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิพาไปถวายน้ำดื่มอยู่ในวัดป่าครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ากับแม่ก็จะไปนำนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศด้านในให้เบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ